หลังจาก 24 พฤษภาคม 66 เอ้ย 14 พฤษภาคม 66 เลือกตั้งใช่ไหมฮะผลคะแนนเลือกตั้งออกมาว่าพรรคก้าวไกลได้
ครับ
151 สส 14.4 ล้านเสียงเป็นพรรคอันดับหนึ่ง
ครับ
นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พรรคก้าวไกลก็โดน รุม โดนปิดล้อมทีละนิดทีละนิดเรื่อยๆโดนโดดเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งหลังจากเลือกตั้งเสร็จเนี่ยผมก็เข้าใจผมเคยพูดในหลายรายการแล้วก็เขียนอะไรต่างๆด้วยว่าเนี่ยมันเป็นกลุ่มชนชั้นนำ ดั้งเดิม กลุ่มชนชั้นนำทางเศรษฐกิจและกลุ่มชนชั้นนำทางการเมือง3ฝ่ายเนี่ยดั้งเดิมเศรษฐกิจและการเมือง สนธิกำลังกัน เพื่อสกัดไม่ให้พรรคก้าวไกลได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล แล้วเขาไม่ได้แค่สกัดรอบนี้หรอกเขาคิดยาวด้วย เขารู้แล้วว่าในอนาคตพรรคก้าวไกลอาจจะได้คะแนนเยอะกว่าเดิม ดังนั้นมันต้องผนึกกำลังของฝั่งเขาให้แน่นเพื่อจะไม่ให้พรรคก้าวไกลได้มีโอกาสแม้แต่เพียงวินาทีเดียวในการถืออำนาจบริหารราชการแผ่นดิน นะดังนั้นจะเห็นได้ว่าตลอด1ปีเศษที่ผ่านมาโดนตลอด
อืม
นะครับก็แน่นอน มีการข้ามขั้วกันเกิดขึ้น นะครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์อะไรกรณี คุณทักษิณชินวัตรกลับบ้าน
ครับ
นะครับแล้วก็ขอพระราชทานอภัยโทษ
ครับ
นะครับแล้วตอนนี้ก็ได้ออกมาใช้ชีวิตตามปกติแล้วนะครับหลังจากนั้นเกิดเรื่องอะไรอีก มีเรื่องของ ล่าสุด ภาพถ่ายที่เราแซวกันว่าเป็นปฏิญญาเขาใหญ่
อ่า
ซึ่งมีภาพของคุณทักษิณชินวัตรคุณอนุทินชาญวีรกูล มีข้าราชการในกระทรวงสำคัญสำคัญและก็มีคุณสารัตน์รัตนาวดี นะครับมีคุณสุวัสดิ์ลิปตาพัลลภ
ครับ
นะก็มีสสโคราชมีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับภาพออกมาคือไอ้ภาพแบบเนี้ยมันไม่ใช่อยู่ดีๆหลุดหรอกครับมันคือการ มันต้องเป็นการจงใจปล่อยเพื่อส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง ยังมีอะไรอีกอะคดียุบพรรคของก้าวไกลที่โดนสปีดติดเทอร์โบมาจะตัดสินวันที่7สิงหานี้แล้ว ยังมีกรณีคดีของคุณพิธาอีกเรื่อง
คดีคุณพิธาอีก ครับ
ITV ซึ่งรอดไปได้ยังมีคดีของ44สสซึ่งคาอยู่ที่ปปช.และก็ยังเดินหน้าต่อทุกวัน นะครับไม่รู้ผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไร นะครับและอาจจะมีคดีอื่นๆอีกมากมายตามมาอีก ในขณะเดียวกันฝั่งที่เขาตั้งรัฐบาลเขาก็ผนึกกำลังกันแน่น เขาอาจจะมีตึงๆกันบ้างแต่สุดท้ายก็จับมือกันแน่นเหมือนเดิมตึงๆกันบ้างปุ๊บถึงเวลาก็เคลียร์กันได้เรื่องกัญชาก็เพิ่งเคลียร์ไป
อืม
นะแบบนี้เป็นต้นนะ มาดูสวก็เหมือนที่สื่อสารมวลชนเรียกกันว่านี่คือสวสายสีน้ำเงินหรือถ้าจะพูดในภาษาของคุณอาจารย์ธนพรศรียางกูลให้ชัดไปเลยแกบอกว่านี่เนวินชิดชอบสภาแกกล้าใช้คำนี้เลยนะผมไม่ได้ใช้เองนะ
<chuckles>
อาจารย์ธนพรแกใช้คำนี้ในรายการของ The Standard ส่วนภาษาสื่อมวลชนคือสวสายสีน้ำเงินก็จะเห็นได้ว่าไปหมดเลยแล้วสวมันสัมพันธ์กับอะไรมันสัมพันธ์กับการเลือกองค์กรอิสระ พูดง่ายๆคือคนเลือกกรรมการฟุตบอลนะ
ครับ อืม
ดังนั้นมันมีความสำคัญนี่ก็ไปหมดเลย นะฮะก้าวไกลไม่ได้เอี่ยวอะไรเลยนะครับ อะไรอีกอะ เหตุการณ์ คดีก็งวดเข้ามานะครับแบบนี้เป็นต้นนะฮะในขณะที่ก้าวไกลเนี่ยมันโดนปิดล้อมทุกทิศเลยคุณเจอทั้ง วงล้อมนิติสงครามซึ่งยังคากันอยู่และเดี๋ยวก็ยังคงมาอีกเรื่อยๆแน่ๆ
อืม
นะครับคุณโดนปิดล้อมทุกพรรคการเมืองเข้าไปสนธิกำลังจับกันอยู่ คุณโดนปิดล้อมเรื่องอะไรกลุ่มชนชั้นนำทางเศรษฐกิจดูท่าจะ ไม่ได้ มีจิตใจปฏิพัทธ์ พิศวาสกับพรรคก้าวไกลเท่าไหร่ นะครับมีอะไรครับระบบรัฐข้าราชการกองทัพกลไกรัฐต่างๆคุณไม่ได้เคยเข้าไปเอี่ยวเลยคุณโดนปิดล้อมหมดเลย นะครับแล้วก้าวไกลเหลืออะไร ถ้าพูดกันตรงๆมาตอนนี้พรรคก้าวไกลเหลืออันเดียว เหลือไอ้ 14.4 ล้านเสียงเหลือสสตอนนี้เหลือ148คนและก็เหลือคะแนนนิยมที่พี่น้องประชาชน นะครับมอบให้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆถ้าพูดกันตรงๆพรรคก้าวไกลเหลืออันเดียวเหลือประชาชน กลไกรัฐไม่มีพรรคการเมืองที่ คือถ้าให้เขาเลือกได้เขาไม่ร่วมอ่ะ
อืม
เว้นแต่สุดวิสัยเว้นแต่คุณชนะขาดเขาอาจจะอยากจะขอร่วมแต่ถ้าสภาวะแบบนี้เขาไม่ร่วมกับคุณแน่นอน
อืม
เห็นไหมอะไรกันระบบราชการคุณก็ไม่มี กลุ่มทุนขนาดใหญ่ก็ไม่มี กลไกรัฐก็ไม่มีมหาดไทยก็ไม่มีสวก็ไม่มีองค์กรอิสระศาลก็ไม่มีกฎหมายก็ไม่มี มีอย่างเดียว ประชาชนสนับสนุน แล้วอย่างนี้จะทำไงจะแหวกวงล้อมนี่ได้ยังไง
อืม
จะแหวกวงล้อมนี่ยังไงนะครับผมเห็นแบบนี้ครับคือ สิ่งหนึ่งที่พรรคก้าวไกลมีเนี่ยนะครับทำได้แล้วและต้องทำต่อไป และต้องทำให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ คือการเป็นตัวแทนของพลังแบบใหม่ ผมเคยพูดเรื่องนี้มาแล้วตั้งแต่ช่วงหาเสียงเลือกตั้งว่าให้พรรคก้าวไกลยืนชัดเจนเลยว่าคุณประกาศตัวเป็นพลังแบบใหม่เพื่อการต่อสู้ในทางการเมืองระยะยาว เพราะผมมองออกว่าการเมืองในท้ายสุดมันจะเน่าเฟะแบบนี้แหละ มันจะไปกองรวมกันหมด แล้วคนก็จะรู้สึกอะไรวะ
อืม
ตกลงมันจะเป็นอย่างนี้เหรออะไรวะคนก็ได้แต่เอ๊ะอะไรวะเอ๊ะอะไรวะมันเป็นอย่างนี้เหรอก็ให้เก่าๆทั้งหมดน่ะเขาไปรวมกันให้หมด ซึ่งเขาก็ต้องรวมด้วยเพราะเขาต้องสู้กับก้าวไกลโดยสภาพถูกไหมนั่นให้เขาไปรวมกันเลยให้เขาไปเบลนให้เขาผสมกันเต็มที่เลยแล้วก้าวไกลยืนนิ่งๆยืนแน่นๆฮะประกาศตัวเองเป็นตัวแทนของพลังใหม่ในทางการเมืองพลังใหม่ไม่ได้ดูที่อายุนะ
อืม
ไม่ได้ดูที่ generation นะแต่มันคือวิธีคิด แบบใหม่ของการเมืองอ่ะ
อืม
ซึ่งมันมีหลากหลายรายละเอียดเยอะนะแต่ผมใช้คำรวมๆกันว่าเป็นตัวแทนของพลังใหม่ ถึงเวลาถ้าเป็นแบบเนี้ยเวลากากบาทเลือกตั้งเนี่ยคนก็เลือกง่ายขึ้น
ทีมฝั่งมันชัดแล้วเส้นมันชัดเจน
O กับ New
อืม
Past and Future อดีตกับอนาคตคนจะเลือกอะไร คนจะเลือกอดีตแบบเดิมถอยไปแบบเดิมเหมือนก่อน49ถูกไหมผมเรียกว่ามันเป็นการร่วมเนี้ยมันเป็นการผสมผสานระบอบการเมืองการปกครอง แบบหลังรัฐธรรมนูญ 21บวกกับก่อนรัฐประหาร49มา
อืม
mix กัน เนี่ยได้หน้าตาแบบนี้แหละ ถ้าดูให้ภาพชัดขึ้นก็ดูหน้าตารัฐมนตรีสิมันหน้าเดิมหมดอะ
อืม
นะจะเป็นคนกลุ่มเดิมๆหมดนะดังนั้นเนี่ยเขาพยายามทำมันเนี่ยนี่คืออดีต ส่วนก้าวไกลคุณยืนมั่นๆเลยนี่อนาคต ประชาชนจะเลือกอะไรเก่ากับใหม่อดีตกับอนาคตเอาอะไร นะดังนั้นณตั้งแต่เนี่ยคุณยิ่งต้องยืนแบบเนี้ยมันเป็นทางเดียวที่จะเปิดทางให้พี่น้องประชาชนได้ตัดสินใจเลือกว่าเอาแบบไหนผมไม่ได้บอกนะเดี๋ยวคนจะมาเหมือนไอ้คอมเมนต์แรกที่เขามาด่าว่าหลงดีคิดว่าตัวเองดีคนเดียวเลยนะผมไม่ได้บอกว่าดีไม่ได้บอกว่าถูกนี่คือทางเลือกของสังคม เก่ากับใหม่
อืม
นะครับอดีตกับอนาคตก็ประชาชนเป็นคนตัดสินใจในคูหาเลือกตั้ง ถูกไหมดังนั้นวันนี้คุณต้องยืนตรงนี้แสดง ความเป็นตัวแทนของพลังแบบใหม่ให้แจ่มชัดให้ต่อเนื่องให้มากให้เข้มข้น มากขึ้นกว่าเดิม ทีนี้ในรายละเอียดเป็นไงล่ะโอ้โหคุณโบ๊ทเอาตั้งแต่เรื่องนโยบายจนไปถึงพฤติกรรมส่วนบุคคลของสสเลยนะ
อืม
ผมถึงซีเรียสทุกครั้งเวลาคุยเรื่องเนี้ย
อืม
ถ้าคุณจะประกาศตัวแทนเป็นตัวแทนกลุ่มของพลังแบบใหม่จริงนะ เฮ้ยมันยิ่งต้องระมัดระวังการครองตนของสสมันยิ่งต้องระมัดระวังเวลาคุณพูดคุณจามันยิ่งต้องระมัดระวังว่าไอ้เรื่องดูงานที่ผมบอกเอาไปเที่ยวกันเนี่ยเห็นไหมเพราะทุกอย่างมันเกี่ยวหมด นะมันเกี่ยวพันกันหมดมันตั้งแต่ระดับนโยบายพรรคตั้งแต่ระดับว่าเราเป็นรัฐบาลเราจะทำอะไรจนไปถึงวิธีการทำงานทางการเมืองด้วยจนถึงวิธีการปฏิบัติตนของสสแต่ละคนจนถึงวิธีการทรีตกับผู้คนปฏิบัติต่อผู้คนต่างๆยังไงมันรวมหมดเลยอ่ะ
สส
คือเรากำลังสร้าง สังคมการเมืองใหม่อ่ะ เวลาเราพูดเรื่องปฏิวัติใหญ่ๆเนี่ยมันคือเรื่องนี้แหละสร้างสังคมการเมืองแบบใหม่ สร้างความสัมพันธ์ทางสังคมใหม่ช่วงชั้นทางสังคมแบบใหม่ แล้ววันนี้กำลังทำโดยนำโดยพรรคก้าวไกลผมถึงซีเรียสทุกครั้งอ่ะบางคนบอกว่าทำอาจารย์ทำตัวเป็นครูใหญ่ถือไม้เรียวไล่หวดไม่ใช่เลย คุณจะพูดแบบนี้ไหมล่ะว่าคุณเป็นตัวแทนของพลังใหม่ดังนั้นมันต้องละเอียด
อืม
ทุกเรื่องทุกประเด็นทำให้คนเขาเห็นจริงๆนะฮะ นี่เรื่องแรกยืนยันจุดยืนเดิมแสดงตน ทำให้คนเห็นว่าเป็นตัวแทนของพลังใหม่พลังของอนาคต อีกอันหนึ่งครับอันที่สอง คุณต้องรักษาความคาดหวังของสังคมเอาไว้ คือสังคมไทยเนี่ยมันมีความหวังมาโดยตลอดนะแม้เราจะเจอเรื่องไม่ดีเต็มไปหมดเจอมรสุมเจอวิกฤตเราเจอรัฐประหารเราเจอการชุมนุมขนาดใหญ่เราเจอการสลายการชุมนุมอย่างรุนแรงแล้วไม่มีใครรับผิดอะไรเลยเราเจอความแตกแยกในเรื่องความคิดทางการเมืองในครอบครัวในโรงเรียนจนไปถึงระดับประเทศชาติ เราเจอเรื่องรัฐประหารเราเจอการปกครองโดยทหารต่อเนื่องมาหลายปีในช่วงเวลา2ทศวรรษหลัง เราเจอวิกฤตการณ์โควิดเราเจอวิกฤตการณ์เศรษฐกิจ สารพัดเรื่องราวเราเจอมาโดยตลอด แต่อย่างน้อยพี่น้องประชาชนคนไทยก็ยังมีความหวังอยู่ในใจตลอดว่าวันพรุ่งนี้จะดีกว่าวันนี้
อืม
แล้วเวลาคนหวังว่าจะดีกว่าวันนี้เนี่ย เขาไม่ได้หวังกันแค่แบบว่าพรุ่งนี้จะหาเงินได้กี่บาทพรุ่งนี้จะซื้อข้าวมากินได้หรือไม่ในท้ายที่สุดคนเขาจะคิดต่อไปถึงภาพใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอยากเห็นการเมืองที่ดีกว่านี้อยากเห็นสังคมไทยที่ดีกว่านี้ อยากเห็น กลุ่มก้อนความคิดใหม่ๆได้มีโอกาสมาพัฒนาประเทศไทยให้มันไปไกลมากกว่านี้ นะฮะระดับจุลภาคเล็กที่สุดถึงแค่คิดว่าพรุ่งนี้ฉันจะเอาอะไรกินน่ะพอมันพันมันผูกมันพันมันผูกกันขึ้นเรื่อยๆมันเป็นภาพใหญ่ขึ้นมาว่าเราอยากเห็น อนาคตของประเทศที่มันดีกว่านี้ทีนี้จะทำให้เกิดได้อย่างไร ชุมนุมก็โดนปราบเรียกร้องก็โดนปราบโดนตีเรียกร้องไปรับหนังสือร้องเรียนแล้วก็ไปกองเรียกร้องไปก็อ้าวรับหนังสือตั้งกรรมการตั้งกรรมการเสร็จก็แก้อะไรไม่ได้ นะในท้ายที่สุดความหวังอันเรืองรองแบบนี้มันจะสำเร็จได้ก็ถูกส่งมอบภารกิจให้กับพรรคการเมืองไงเพราะพรรคการเมืองเป็นคนอาสาลงเลือกตั้ง
ครับ
เราไม่มีการติดอาวุธนะครับไม่มีสงครามกองโจรนะครับไม่มีสงครามประชาชนลุกฮือเป็นล้านคนทั้งประเทศนะครับไม่ได้ทำแบบพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่เข้าป่าแล้วใช้ชนบทล้อมเมืองแต่เราสู้กันในระบบผ่านการเลือกตั้งผ่านกติกาสถาบันการเมืองแบบผู้แทนแบบนี้มันจึงเป็นธรรมดาที่ความคาดหวังของคนจำนวนมากเขาก็จะส่งมอบต่อ ให้พรรคการเมืองที่เขาเห็นว่าเอาดีได้พอจะเป็นความหวังได้เองเอาภาระนี้ไป
อืม
ซึ่งวันนี้พรรคก้าวไกลรับไปเต็มๆฮะ รับไปเต็มๆเพราะอะไรก่อนหน้านั้นผมไม่ค่อยเชื่อนะเพราะผมไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้พรรคก้าวไกลรอบที่แล้วอ่ะโอ้โหคุณโบ๊ทไปหลายจังหวัดบางวันเนี่ยผมปราศัย11เวที
11เวที
ผมนี่ไม่ออกดีเบตเลย
ครับ
ออกดีเบตเนี่ยแกนนำพรรคที่เขาจะเป็นพรีเซนเตอร์พรรครับไปเลยผมนี่ไปปราศัยเวทีเล็กเวทีย่อยขึ้นรถคาราวานเสร็จไอ้คันใหญ่ๆเสร็จกระโดดลง รถกระบะคันเล็กเข้าไปในหมู่บ้านเล็กๆเลย ผมสถิติผมเนี่ยวันหนึ่ง11เวทีที่อีสาน
อืม
ไปหมดแล้วเราเห็นไงพอมันลงระดับนี้มันเห็นสายตาทุกคนเวลาวิ่งเข้ามาหาเราเห็นสายตาเด็กน้อยเห็นสายตาของคนที่วิ่งตามรถไอ้คาราวานของก้าวไกลที่มี6คันน่ะ
อืม
นะเราเห็นสายตาของคนแบบอะไรครับเอาของกินมาฝากเอาน้ำมาฝากเอาพวงมาลัยที่มีแต่ของกินมาให้ เงินไม่เคยเสียกันสักบาทเนี่ยเดี๋ยวหลังมีแต่คนเอาของมาให้กิน
อืม
นะครับบางทีแกนนำปราศัยดาวปราศัยวิ่งไปที่อื่นแล้วทีมงานใส่เสื้อพรรคแค่นี้คนก็วิ่งถ่ายรูปละคนนั่งตามดูว่าเอ๊ะรถวิ่งไปถึงไหนแล้วออกมาเต็มไปหมดเลย เวลาผมปราศัยขึ้นเวทีใหญ่คู่กับพิธาและแกนนำพรรคอื่นๆเนี่ยเรายิ่งเห็นเลยคนมันมาแน่นมาก
อืม
มาฟังแน่น แล้วแน่นอนที่สุดผมว่าทุกคนพิสูจน์ได้ว่าก้าวไกลไม่มีเงินไปจ้างคนมาฟังอยู่แล้วมากันเอง แล้วเราเห็นตาเขาอะ เห็นสายตาเขาเนี่ยคือเขาหวังจริงๆ แล้ววันที่พิธาไม่ได้เป็นคนก็เสียใจนี่วันนี้ก็จะยุบพรรคคนก็จะเริ่มรู้สึกเจ็บใจเจ็บปวดดังนั้นแสดงให้เห็นชัดว่าคนเขาคาดหวังจริงๆ ดังนั้นเมื่อคนคาดหวังแล้วเนี่ยพรรคก้าวไกลจึงมีพันธกิจที่จะต้องรักษา ความคาดหวังนี้เอาไว้ให้คงอยู่ต่อไปและตัวเองจะเป็นยานพาหนะตัวแทนของการพาเอาความหวังนี้ไปทำให้มันสำเร็จ มันต้องทำแบบนี้ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคนเลิกหวัง ผมเชื่อเลยสสก้าวไกลลดฮวบเลย ทุกวันนี้ที่เขาเลือกคุณนะเพราะเขาหวังว่าคุณจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่เขาไม่ได้เลือกคุณมาจากว่าสสเขตคนนี้ดูแลพื้นที่ดีนะ เขาไม่ได้เลือกสสเขตจากการที่คุณทำหมันหมากำจัดยุงลายนะคนที่เลือกก้าวไกลเนี่ยทั้งนั้นนะเลือกเพราะคิดว่าจะเอาพรรคเนี่ยไปเป็นรัฐบาลแห่งความหวังแห่งการเปลี่ยนแปลง ลองถามดูสิฮะ voter เนี่ยไม่ใช่พี่น้องประชาชนอยู่เข้ามาฟังอยู่เนี่ยถามเลยใครเลือกก้าวไกลด้วยการที่ผู้สมัครคนนี้ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ดีบ้าง ไม่มีหรอกครับบางคนบอกยังไม่เคยเห็นหน้าผู้สมัครยังไม่รู้จักผู้สมัครเลยแต่ฉันเลือกก่อนเพราะฉันอยากให้มันเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากเด็ดขาด บางคนบอกเขตยังต้องเลือกคนเดิมๆแต่ปาร์ตี้ลิสต์แบ่งให้ก้าวไกล อย่างเนี้ยก็แสดงว่าคนหวังจริงๆดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามความคาดหวังนี้ลดน้อยถอยลงนะคุณโบ๊ท ผมเชื่อว่าคนเขาก็จะกลับไปเลือกคนที่ดูแลพื้นที่ได้ดี คนก็จะกลับไปเลือกบ้านใหญ่ เพราะไม่รู้แล้วการเมืองไม่รู้จะหวังเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่าประเทศนี้มันคงได้แค่นี้มั้งอย่างนั้นฉันต้องกลับไปเลือกตามพฤติกรรมแบบเดิมๆที่ทำมาดีกว่าเลือกคนที่ใกล้ชิดกับเราเลือกคนที่ดูแลเราในพื้นที่ให้ดีที่สุด อย่าไปเลือกเลยพรรคนู่นพรรคนี้เพราะสุดท้ายมันเปลี่ยนไม่ได้
อืม
ดังนั้นพรรคก้าวไกลต้องรักษาตรงนี้ไว้มันจึงเกิดการปะทะกันฝั่งหนึ่ง เขาพยายาม depoliticize politicize แปลว่าทำให้มันเป็นการเมืองนะเขา depoliticize ถอดความเป็นการเมืองออก พรรคก้าวไกลต้อง repoliticize ใส่ความเป็นการเมืองเข้าไปใหม่ตรงนี้ผมหมายถึงอะไรเวลาผมพูดความเป็นการเมืองเนี่ยคำว่าการเมืองมันไม่ใช่แบบสกปรกโสมมอะไรอย่างเงี้ยนะนี่การเมืองในภาษารัฐศาสตร์ในเซนส์นี้หมายถึงอะไร
อืมๆ
การเมืองคือเรื่องส่วนรวม การเมืองคือการบริหารจัดการเมือง ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับภาษารากศัพท์มันคือ polis ซึ่งแปลว่าเมือง นะ polis ในภาษากรีกกับ polis แปลว่าเมือง politics เนี่ยมันก็คือการใช้อำนาจเพื่อมาจัดการเรื่องส่วนรวม นะดังนั้นเวลาผมพูดคำว่า politicize ทำให้มันเป็นการเมืองมากขึ้นเนี่ยคือทำตัวเราให้มันคิดถึงเรื่องการเมืองเรื่องส่วนรวม
อืม
มากกว่าคิดเรื่องตัวเรา
อืม
เวลาพี่น้องประชาชนออกไปเลือกก้าวไกลเนี่ยเขาคิดเรื่องตัวเองไหม เขาคิดเรื่องส่วนรวม
อืม
เขาคิดเรื่องส่วนรวมว่าถ้าส่วนรวมมันมีอนาคตมันทำได้ดีมันเปลี่ยนโครงสร้างขนาดใหญ่ได้เดี๋ยวเขาก็จะ ดีด้วย ถูกไหมเนี่ยมันคือ politicize เราสร้าง active citizen ให้คนกระตือรือร้นอยากดูประชุมสภา hashtag ประชุมสภาขึ้นทุกวันพุธพฤหัสสร้าง active citizen ที่สนใจใคร่รู้ว่าการเมืองตอนนี้เป็นอย่างไรต่างๆตลอดเวลา นี่คือ politicize ไง politicize ชีวิตประจำวันของคนว่าให้เห็นว่าการเมืองเป็นเรื่องสำคัญ ให้เห็นว่าเรื่องส่วนรวมเป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นพรรคก้าวไกลต้องยืนเรื่องนี้ต่อ ต้องเดินเรื่องนี้ต่อนะฝั่งตรงกันข้ามกับคุณนะเขาพยายามจะบอกอะไร เพ้อฝันเป็นไปไม่ได้ เพ้อเจ้อไม่อยู่กับความเป็นจริง แค่นู่นแค่นี่ฝันใหญ่โตสุดท้ายอะไรนะเอาแค่นี้ก่อนดีกว่า เห็นไหมฮะปัญหาปากท้องเนี่ยแก้เล็กๆก่อน อย่าไปนั่งคิดระบบสวัสดิการอะไรเงี้ยเอาแค่นี้ คือเขาพยายามจะดึงให้กลับมา คือสังคมมันกำลังเดินโดยมีพรรคการเมืองพยายามดับช่วยกันพาให้เดินแต่มันก็จะมีอีกพรรคนึงฝั่งตรงข้ามกับก้าวไกลเขาต้องดึงกลับ ถูกไหมว่านี่คือการต่อสู้กันในทางการเมืองเพราะถ้าคนมีความคาดหวังมากขึ้นมากขึ้นสูงขึ้นเท่าไหร่เขากาให้ก้าวไกลหมด แต่ถ้าคนบอกว่าประเทศนี้มันได้แค่นี้แหละเดี๋ยวเลือกไปก็โดนยุบมันก็อยู่กับความเป็นจริงเถอะสังคมไทยเราก็ วนๆเวียนๆอยู่แบบนี้แหละ คนก็ไม่ต้องกาก้าวไกลแล้ว
อืม
นะดังนั้นผมจึงเห็นว่าวิธีการฝ่าวงล้อมออกไปเนี่ยนะเหมือนพระเจ้าตากเลยอ่ะ วันที่อะไรเหมือนเพลงคาราบาวอ่ะตีแหกฝ่าวงล้อมอะไรเนี่ยออกไปให้ได้เนี่ยจากการที่ถูกปิดล้อมจากกลไกรัฐกลไกนิติสงครามพรรคการเมืองกลุ่มทุนอะไรต่างๆบล็อกคุณหมดเลยเนี่ยนะ สถาบันการเมืองต่างๆบล็อกคุณหมดเลยแต่คุณมีแค่ประชาชนอยู่ในข้างคุณ ดังนั้นทำได้ไงคุณต้องฝ่าวงล้อมนี่ออกไปนะฮะด้วยการเป็นตัวแทนของพลังแบบใหม่ให้ได้ ยืนระยะแบบนี้ไปจนถึงวันเลือกตั้งปี 70 เป็นตัวแทนของความคาดหวังแห่งการเปลี่ยนแปลงให้ได้ยืนระยะแบบนี้ไปให้ถึงปี 70 ถ้าทำไม่สำเร็จก็คะแนนมันลงทันที
อืม